โอเคนะครับวันนี้ก็มาอัดกันในตอนเที่ยงคืนนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็คือเรื่องการล้างแค้นของราชันมังกรแห่งสงครามก็จะทำตอนที่ยี่สิบหกนะครับทางเพจเขาทำถึงสามสิบตอนแล้วนะครับผมเองก็จะมาทำเลยนะครับแต่ทำทีละตอนนะครับพรุ่งนี้ก็รอดูกันได้เลยนะครับหลังจากผมเรียนออนไลน์จบนะครับหรือว่าทำการบ้านเสร็จนะครับถ้าใครยังเรียนออนไลน์ก็ตั้งใจกันไว้ด้วยนะครับอืมก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยตอนนี้กดไลค์กดแชร์ผมด้วย เฮือ อายะไปฉัน ฮะยังมีอีกคนนั่นเหรอ เฮ้ยไปฉันถ้าแกยังไม่อยากให้เมียของแกมีชีวิตอยู่ก็ฆ่าเฮ้ยถ้าแกอยากให้เมียของแกมีชีวิตอยู่ก็ฆ่าไอ้นางผู้หญิงแซ่เฝิงที่อยู่ข้างๆแกซะ ฮะอะไรนะ ฮะที่แท้เป้าหมายของพวกมันก็คือเรานี่เองนับฉันจะนับหนึ่งถึงสามถ้าแกยังไม่ลงมือฉันจะเป่าหัวสมองเมียสุดสวยของแกในทันที เฮ้เฮ้ สาม สอง เฮ้ย อ่ะ ฮึ teleport เอ้ คุณหนูเฝิงสถานการณ์นี้มันเร่งด่วนมากเลยคุณช่วยให้ความร่วมมือกับผมหน่อยนะครับแล้วเรื่องที่ฉันขอล่ะ ผมตกลงอืม อาชาอะไรอะไรนะโจรตกใจบุคคลตกใจเมียตกใจโอ้โหชิบหายแล้วพระเอกกู เฮ้ยนี่แกบ้าไปแล้วหรือไงฉันสั่งให้ฆ่ามันใครสั่งให้มึงจูบ้าบลูเฮีย โดนตบหลังหลังคอไป เสี่ยวอู เสี่ยวอูเธอเป็นอะไรไหม เฮียโดนตบไป <laughs> เมื่อกี้มันเป็นสถานการณ์ที่เร่งด่วนน่ะฉันก็ทำเพื่อเรียกร้องความสนใจน่ะพอเขาเผลอฉันเองก็ทำตามแผนและก็ขั้นตอนต่อไปฉันกับคุณหนูเฝิงมันไม่มีอะไรเลยนะเธออย่าโกรธฉันไปเลย เสี่ยวอูเธอจะไปไหนน่ะเฮ้ยไม่ต้องมายุ่งเลย เฮ้อ ให้ตามคุณผู้หญิงกลับมาไหมครับไม่ต้องละปล่อยเธอไปเถอะแล้วก็ส่งคนคุ้มกันไปสักสองสามคนด้วยนะ เฮ้อ งานเลี้ยงฉลองครั้งนี้เกิดเรื่องขึ้นหาคนไปปลอบใจแล้วก็ขอโทษแขกที่มาร่วมงานด้วยนะหลังจากเสร็จเรื่องนี้แล้วก็เตรียมขึ้นเครื่องบินส่วนตัวได้เลยถึงเวลาที่เราจะต้องไปคิดบัญชีกับไอสู่หุย ที่เจียงหนานแล้วล่ะครับผม เจียงหนาน เรื่องที่ฉันขอเรื่องที่ฝงฝงเฉินฝงฝงขอให้ช่วยตรวจสอบถึงไหนแล้วล่ะ ผมได้ตรวจสอบแล้วนะครับพวกที่ลอบฆ่าทั้งหมดเกี่ยวข้องกับกวงหุยทั้งสิ้นเลยครับพวกเขาต้องการที่จะเป็นผู้นำ ด้านธุรกิจเจียงหนานนะครับก็เลยมีเจตนาที่จะกำจัดจิงเชิงกรุ๊ปซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเขามาโดยตลอด แต่พวกเขาน่าเสียดายฝีมือก็สู้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็เลยใช้วิธีการลอบสังหารแทนนะครับ เฮ้อไอพวกจิตใจชั้นต่ำเลวทรามคิดจะมาเป็นผู้นำทางธุรกิจงั้นเหรอฉันจะทำให้มันกลายเป็นไอ้โง่ที่ไม่ว่าใครก็สามารถเหยียบมันให้จมดินได้ หลีกไปแฟนคลับของคุณคุณเตรียมพร้อมผู้ปมแดง เฮ้ยอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยฉันฉันหูฝาดไปไหม เฮ้ยใครไม่ใช่แฟนคลับของคุณคุณไสหัวไปรับญาติที่อื่นไปที่นี่มันไม่ต้อนรับไสหัวไปหมด เฮ้ยหลีกไปอย่าขวางเฮ้ยไอพวกแฟนคลับงี่เง่านี่อีกแล้วงั้นเหรอเนี่ย ปูปูปูตาแก่เดินลงมา นี่มันพรมแดงของคุณคุณนะ ของเก่าของพวกนายนะอย่ามาเหยียบให้มันสกปรกเลยอย่าโดนผลักเออ โอ้ย <coughs> เฮ้อนายยังไม่รีบเอาไอ้ตาแก่นี่ออกไปอีกเหรอเดี๋ยวมันจะขัดขวาง การร้องเพลงของคุณคุณนะดูเหมือนว่าจะเป็นตาแก่ที่เลี้ยง เอ่อ เลี้ยง หลอก เป็นตาแก่ที่ร้องเรียกที่ ร้องเรียกความเสียหายสินะคิดจะมาหลอกแต่ไม่รู้จักทางเลยนะฉันคิดว่าพวกเราน่าจะลากเขาไปทางอื่นก่อนน่าจะดีกว่านะเพื่อไม่ให้ขุนขุนนั่นสะดุดนะ เฮ้อก็ได้ก็ได้งั้นลากไปทางอื่นก่อนแล้วกัน เฮ้หยุดนะ เดินเข้ามา คุณปู่ครับเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้นี่นายอยากมีเรื่องหรือไงไอดอลของขุนขุนของฉันน่ะจะลงเครื่องมาแล้วนะถ้านายยังไม่รีบไสหัวไปอีกฉันจะกระทืบนายนะ เฮ้นี่มันสนามบินนะไม่ทราบว่ามันกลายเป็นของพวกเธอไปตั้งแต่เมื่อไหร่อีกอย่างเธอไม่เห็นหรือไงว่าตาแก่คนนี้บาดเจ็บ หรือว่าไอดอล หนอนแมลงวันของพวกเธอน่ะไม่รู้จักเคารพผู้ใหญ่ไร้ศีลธรรมเหมือนพวกเธอเหรอ เฮ้นี่นายว่าใครเป็นหนอนแมลงวันนะ คนอย่างนายมันไม่รู้จักขุนขุนที่แสนดีที่สุดของพวกเราหรอก เฮ้ใช่ใช่ใช่ฉันเกลียดคนอย่างพวกแกมากที่สุดเลยด่าขุนขุนของพวกเราแล้วก็อ้าปากด่าให้เสียเสียหายหายไปนะไอ้ไอ้ไร้สมองเอ้ยรีบขอโทษขุนขุนเดี๋ยวนี้นะถ้านายยังไม่รับปากแล้วก็พวกเราจะกระทืบนายแน่แล้วก็ซื้อแผ่นซีดีสามพันแผ่นให้ด้วย เฮ้งั้นฉันไม่เกรงใจก็แล้วกันและเธอจะทำแบบไหนล่ะ เฮ้ยคงไม่เห็นโลงศพคงไม่หลั่งน้ำตาสินะอย่างเลยกระทืบมัน กล้าทำให้เทพธิดาของฉันโกรธตายซะเถอะ เฮ้อ เฮ้ยอย่างเลยเป็นนักสู้เทควันโดของหงอูแต่กลับโดนเล่นงานจนเละแบบนี้โอ้พระเจ้าพวกเขาเป็นใครกันแน่นายไม่เพียงแต่ดูถูกขุนขุนของพวกเราแต่ยังกล้าทำร้ายสมาชิกผู้ดู ผู้คอยสนับสนุนขุนขุนอีกด้วยฉันจะให้แฟนคลับของขุนขุนทั้งหมดขูดนายมาจนออกเลือดแน่นอน เฮ้พวกเธอก็มีแต่เล่นงานผ่านทางโซเชียลไม่กลัวว่าไอดอลของพวกเธอจะรู้เรื่องหรือไงเฮ้ ฮ่าไม่กลัวหรือแล้วล่ะขุนขุนของพวกเราน่ะใจดีจะตายเขาบอกว่าจะอยู่ข้างเราตลอดไปรู้สึกกลัวเลือกใช่ไหมล่ะแต่น่าเสียดายนะถึงตอนนี้นายจะขออภัยแต่มันเองก็ไม่ทันแล้วล่ะรอโดนโซเชียลถล่มได้เลย ฮ่าที่แท้พวกเธอเองก็หยิ่งผยองได้ขนาดนี้ก็เพราะมีคนคอยสนับสนุนสินะฮ่างั้นฉันไม่จำเป็นที่จะต้องเกรงใจก็แล้วกัน เฮ้ยเจ้าจุ้ยติดต่อสำนักวัฒนธรรมที่มาแล้วก็แบนไอ้ลาดาที่ชื่อขุนขุนนี่อย่างให้ถึงที่สุดเลยนะครับเฮ้อได้เลยครับผมส่งข้อมูลไปที่สำนักวัฒนธรรมเรียบร้อยแล้วครับ นี่นายคิดว่านายเป็นใครเหรอคิดจะแบนขุนขุน backup ของเขาดีนะนายคิดจะแบนก็แบนแล้วได้งั้นเหรอ เสแสร้งเก่งจริงๆเลยนะตลกสิ้นดีน่าไม่อายเอ้ย เฮ้พ่อหนุ่ม ถึงแม้ว่าเธอจะหวังดีแต่ถ้าพูดแบบนี้เกินไปทำให้คนอื่นหัวเราะเยาะมันไม่ดีนะคุณปู่ครับคุณไม่ต้องกลัวไปหรอกผมพูดจริงทำจริงคุณปู่เราดูได้เลย ฮัลโหล เฮ้อะไรนะคุณขุนไม่มาการแสดงแล้วการแสดงถูกยกเลิกแผ่นซีดีทั้งหมดก็ถูกแบนฮะเป็นไปได้ยังไงที่เขาบอกมาเป็นเรื่องจริงสินะไม่ <laughs> ก็จบไปแล้วล่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายละ
Yeah, I'm the one to get it.